กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะดีไนท์คุณผู้ชมนะฮะเมื่อวานเขาไปอ่านคอมเมนต์อุ้ยจริงเหรอกิน
ครับ
อะไรนะนอนชั่วโมงหนึ่งเท่ากับ8ชั่วโมงก็ลองซื้อไปกินดูสิเพราะว่าฉันกินแล้วมันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆ
อืม
นะฮะเพราะว่าสารสกัดเนี่ยเขาต้องบอกให้ก่อนเลยว่าเขาใส่สารสกัดตัวหนึ่งนั่นก็คือ L-theanine นะคะ
ครับ
L-theanine มันจะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายสมองมันผ่อนคลายทีแรกโอมันเอามาฉันก็ไม่เชื่อหรอก
อืม
มันบอกแม่เอาไปกินกล่องหนึ่งเลยเราก็เลยโอเคเอาไปกินคุณผู้ชมเชื่อไหมอันนี้ก็ต้องยอมรับสารภาพเลยนะว่าพี่เต๋าไม่เชื่อเพราะพี่เต๋าก็กินไป2เม็ดพอกินไป2เม็ดเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมงดิฉันง่วงนอนดิฉันหาวนอนดิฉันมีความรู้สึกว่า
อืม อืม
ของเขาไม่หลอกของเขาไม่ลวงของเขาไม่ปลอมนะฮะแล้วก็สารสกัดอีกหนึ่งตัวก็คือสารสกัดจากกาบ้าอันนี้พี่เต๋าว่ารู้มาเกือบ20
อืม
ปีแล้วว่ากาบ้าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายแล้วก็เพิ่มความจำให้กับคนเรา
ครับ
แล้วก็มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยหลับลึกแล้วก็ทำให้สารตัวหนึ่งออกผลิตออกมาเนี่ยก็คือ
อืม
growth hormone growth hormone เนี่ยมันจะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเวลาเรานอนหลับนะฮะสารอีกตัวหนึ่งก็คือคาโมไมล์ทำให้หลับง่ายมากยิ่งขึ้นดิฉันร้องไห้เนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะ
ครับ อืม ทำไมอ่ะ
เอายาดมใส่เข้าไปในนี้แล้วตีขึ้นมาแล้วมันเข้าตาเนี่ยแสบตาไปหมดเลยเนี่ยนะฮะวันนี้คุณผู้ชมนะดีไนท์มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ดีไนท์1กล่องมี10แคปซูลด้วยกันนะคุณผู้ชมวันนี้โปรนี้ใครอยากได้มีแค่รายการเรารายการเดียวแคปหน้าจอได้เลยนี่ในขณะนี้นะครับซื้อ1แถม1ในราคาพิเศษเพียง380 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วกับดีไนท์นะฮะ0917694693 0917694693นะครับหรือว่าที่ Line @pmat ตามด้วยดีไนท์ครับเพราะว่าดีไนท์นั้นดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองนะครับ
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอค่ะ
จริง ของจริงนะแต่ประเทศเราจะเปิดเมื่อไหร่ของจริง
เปิดแล้วเปิด
ยังไม่เปิดตอนนี้จะเปิดวันที่ 1เท่าไหร่
ก็เดี๋ยวเปิด 1 พฤศจิกา
1 พฤศจิกาจะเริ่มมีการเปิดการเดินทางเข้าประเทศโดยที่มี10ประเทศที่ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องไปตรวจจากโควิดต้นทาง
ดีแล้ว คือคุณผู้ชมเราพี่เต๋าเล่าให้ฟังนะก็ไม่ได้อะไรนะ
อืม
นี่เล่ากันแบบว่าในเรื่องของปากท้องแล้วกัน ถ้ายังปิดอยู่ก็ตายกันหมด
อืม
ถ้ายังปิดประเทศอยู่ตายกันหมดเพราะฉะนั้นมันต้องเปิดทำมาหารับประทานกันแล้วแล้วก็โควิดเนี่ยมันไม่สามารถจะหายไปจากโลกใบนี้ได้มันยังต้องอยู่กับเราไปอีกหลายปีจนกว่ามันจะมียาแบบ
อืม
100%แล้วยาตอนนี้เขาสั่งจากเยอรมันมาแล้วเป็นยากิน
อืม อืม
นะคะวัคซีนก็ต้องไปฉีดกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็ต้องใส่มุ้งใส่แมสป้องกันกันไปนะคะ
อืม กาดอย่าตก
แล้วก็ มันต้องเปิดถ้าไม่เปิดเดี๋ยวตายเลยมันก็จะไปกู้หนี้ยืมสินกันมาอีกเพราะฉะนั้นมันต้องเปิดแล้วแล้วเราก็ต้องทำมาหากินกันแล้ว
เออ ครับ
หาเงินกันแล้วใช้หนี้ใช้สินผ่อนบ้านผ่อนรถ หนี้นอกระบบเขาบอกหนี้เนี่ยอันนี้มาเยอะมากเลยดูข่าวสามมิติอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ที่มาจากไอ้นี่ไงที่อยู่ใน Facebook แล้วบอกว่าสมัครโอ้มันหลอกลวงอ่ะ
ออนไลน์ ก็บอกแม่แล้วไงเตือนแม่ไปแล้วไงเออ
โอ้ จะไปสมัครเนาะจะไปสมัครลองแกล้งสมัครไอ้โอมันเตือนบอกแม่อย่าไปสมัครนะมันหลอกมันเป็นนอกระบบแล้วมันน่ากลัวมันเอาประวัติเราไปปู้ยี่ปู้ยำ
เออ เออ เออ
แม่เขาห่วงสวัสดิภาพตัวเองก็เลยไม่ได้สมัครไง
<laughs> เออ
ไม่ได้สมัครเราเห็นดูในรายการข่าวสามมิติโอ้โหโดนกันหมดเลยอ่ะ
ใช่
นะคะข่าวบันเทิงเลยดีกว่ามา
นะฮะ อ่ะไปเลยครับเดี๋ยวใครที่อยากจะรอการเปิดประเทศก็1พฤศจิกายนนี้นะครับส่วน1ธันวาคมก็สถานบันเทิงร้านลงร้านเหล้าเปิดได้ดนตรีเล่นได้แล้วนะฮะเปิดบริการภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสมแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอาละครับมาในช่วงนี้นะฮะเราไปดูข่าวบันเทิงกันต่อกับเม้าส์มันส์คันปากคุณผู้ชมนะเราไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะมีเพจหนึ่งคุณแม่เป็นเพจดังแฉแซบเลยบอกว่าผู้ประกาศข่าวชายช่องดังชอบแอบกินขโมยกิน ใครแม่ดู
ร้องไห้เลยเห็นไหม
เป็นไรอะซึ้งข่าวเหรอ
เปล่ายำไอ้นี่ยาดมเข้าตากู
เป็นข่าวเมาแรงมากที่ชวน
เสียใจกับผู้ประกาศข่าวช่องนี้ทำไมมันมากินกู
เอาแม่รู้แล้วเหรอว่าใครอ่ะ
กูไม่รู้
เอาเหรอ เป็นข่าวเมาแรงที่ชวนให้ขาเผือกเนี่ยตาลุกวาวหนักมากเลยเมื่อล่าสุดเพจดังอย่างอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part 2เนี่ยนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือนบอกว่าผู้ประกาศข่าวชายช่องดังโดยมีข้อความระบุว่าได้กลิ่นเหม็นคาวลอยแต่เช้าเลยผู้ประกาศข่าวชายช่องดังมีพฤติกรรมชอบแอบกินขโมยกินจนเขาเนี่ยเอือมละอาไปทั่วยังไงก็ท่องไว้บ้างนะศีลข้อกาเมนะ
อุ้ย ค่ะ
คราวนี้มีแคปชั่นด้วยนะครับบอกว่าเลิกสนับพฤติกรรมแอบกินขโมยกินให้โอกาสสำนึกและ
ให้กินในที่สาธารณะ
ให้โอกาสสำนึกแล้วก็แก้ไขปรับตัวถ้าไม่เลิกกูองลงเอาเป็นว่านะถ้ายังไม่เลิกทำตัวแบบว่าเลี่ยๆแบบนี้เนี่ยนะฮะก็จะใส่ข้อมูลไปให้อีกจะให้มันปรับตัวให้เอาให้สะดุ้งก่อนเลย แม่หรือเปล่า
กูไม่เคยแอบกิน
<laughs> ทำไมอะ
กูกินในที่สาธารณะ
<laughs> เนี่ยนะครับนอกจากนี้นะครับยังได้มีการนะฮะมาให้ข้อมูลต่อในช่องคอมเมนต์ว่าฝากหน่อยใครอยู่กลุ่มดารากลุ่มเซเลบฝากไปทีเตือนทางโซเชียลก่อนถ้ายังทำตัวต่ำๆอีกได้เจอเวอร์ชันเดิมและ
ต่ำๆหรือก้มต่ำๆอ๋อค่ะ
ทำตัวต่ำๆบอกแค่นี้ก็สะเทือนแล้วค่ะแต่ถ้ายังไม่หยุดเดี๋ยวว่ากันนะฮะเตือนสติให้สำนึกว่าเป็นคนไม่ใช่สัตว์ถ้าไม่หยุดลุยต่อจ้าท่ามกลางชาวเน็ตขาเผือกเข้าไปคอมเมนต์คาดเดาคำใบ้ต่างๆนานาว่าสรุปแล้วผู้ประกาศข่าวคนดังกล่าวที่เพจนี้พูดถึงคือใคร
ค่ะ อ๋อเหรอคะ มันกว้างอ่ะ มันกว้างอ่ะเราก็ไม่รู้ผู้ประกาศข่าวชายหรือหญิงไง
ค่ะ ชายช่องดังผู้ประกาศข่าวชายช่องดัง
เขาบอกว่าชายเหรอ แอบกินขโมยกิน
แอบกินขโมยกิน
ก็ไม่รู้ว่าใครอ่ะ
คำว่าแอบกินขโมยกินนี่คือยังไงไปเป็นชู้เขาไปแอบแซบ
ก็คือ ไปเป็นชูแอบทราบ
อ๋อเหรอ
อืม
การให้ตัวคนนั้นอาจจะมีลูกมีเมียอยู่แล้วก็ได้สมมตินะ
เออ
ที่แบบไปแอบกินขโมยกินไข่วะ
มันตื่นเต้นนะแอบกินขโมยกินเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ร้องไห้เนี่ย
<laughs>
น้ำเอาวับ ใส่เข้าไปในผ้าไงจะหายใจสะดวกโอ้โหที่ไหนได้มันตีขึ้นมาโดนตาเนี่ยน้ำตาไหลเลยเนี่ย
เออ
ทำไมไม่เป็นกู
อ่ะ แม่อยากได้เหรอ
อยากได้
แล้วถ้าเป็นคนที่แบบว่า
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ผู้ประกาศมันมีเยอะเดี๋ยวนี้มันมีทุกช่องอ่ะ
นั่นเหรอ
แอบกินขโมยกินมันก็เยอะแยะไป
คนนี้อาจจะมาขอแม่ก็ได้นะ
ใครอ่ะ
เนี่ย
ตบปาก
<laughs> ทำไมอ่ะ
อีนี่
<laughs> ลบก่อนลบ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 อ่ะดงอ่ะไม่เคยหรอแม่ไม่เคยเห็นหรอแม่ไม่เคยเห็นหรอ
มันเล็กไป
เออ แต่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็รู้เหมือนว่าอมเขียนถึงใครไม่ได้เขียนถึงใครนะ
มือเอ้า คนของเล็กเยอะแยะทั้งประเทศ
เออนะฮะ
มันเดือดร้อนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ
ของน้องเขาเล็กไป
หรอของน้องเขาเล็กไปใช่ไหม
เล็กแม่ไม่รู้สึกพี่คะรบกวนเอานิ้วออกไปค่ะ
อืม อ่ะ <laughs> เขาบอกอ๋อนั้นไม่ใช่นิ้วฮะ
เอาท่อนเท้า
<laughs> เดี๋ยวต้องรอดูนะครับเป็นใครอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เห็นเขาใบ้ๆกันอยู่ก็ไปสืบใครมาผู้ประกาศก็ยากเหลือเกินแต่มันก็ยังดีว่าบอกว่ามันยังสโคปมาเป็นชายหญิงไงมันยังบอกว่าเป็น
ค่ะ ยากเกิน โอ้ยยิ่งชายยิ่งยากเธอ
เอออ่ะหญิงแม่ว่าง่ายเหรอ
ก็ยากพอๆกันนั่นแหละ
เออ มันก็ยากพอๆกันแล้วก็ต้องหลายช่องเดี๋ยวนี้ใช่ไหมล่ะ
แอบกินขโมยกินไม่รู้ใหญ่เลย
อืมอ้าวไป
แต่ฉันอยากกินกับผู้ประกาศคนนี้
เอาอีกอ่ะใคร
เขาบอกว่าแซ่บมาก
อ๋อ ตัวหอมมาก
เพื่อนเธอกินแล้วนี่
ฮะ
เพื่อนเธอกินแล้วนี่
เพื่อนใคร
เพื่อนเธออ่ะ
ใครอ่ะ
เอ้าเห็นเธอเคยเล่าให้ฉันฟัง
ใครคุณแม่
ไม่รู้
ไม่มีเพื่อนเราจะไปกินกับคนนี้ได้ไงล่ะ
แล้วแกรู้ได้ไงว่าตัวหอม
ก็เคยทำงานที่เดียวกัน
นึกว่าเคยมีเพศสัมพันธ์กับทางผู้ประกาศข่าวคนนี้
ไม่ก็เขาเข้าห้องน้ำอยู่แล้วเราก็ไปล้างมือไงเราได้กินตัวเขา
อีโอมึงเลิกโกหกเถอะเขาเข้าห้องน้ำแล้วมึงก็แอบไปถ่ายคลิปเขามึงก็บอกความจริงเข้ามาเถอะ
อุ้ยไม่ได้จะไปถ่ายคลิปเขาไม่ได้มันอยู่ที่ช่อง
ช่องไหน
<laughs> แม่เขียนชื่อแม่ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าช่องไหนอะสืบไม่ยาก
เขาบอกแซบอยู่นะ
หรอ
เขาบอกแซบเขาบอกแซบ
แล้วนางเป็นแบบไหน
ลุก
หรอ อุ้ยแต่นางก็สาวอยู่นะ
โนจ้ะลุกจ้ะ
หรอ
ลุกจ้ะ
หรอ
แซบเขาบอกแซบมากเขาบอกแซบคนนี้แซบของจริง
เออแม่ก็เลยอยากได้อยากตกเป็นภรรยา
ตกเป็นเมียลับ
เป็นเมียลับด้วยอะ
เธอฉันเคย
อะไร อะไร
ฉันเคยนะ
เคยอะไรกับคนนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ่ะตกใจ
ดังพอๆกัน
โหลใครอ่ะ
จะไม่พูดไม่เอา
น่ะเห็นไหม
ไม่เอา
เคยอันนี้เอาก่อนเคยในที่นี้คือเคยคุยเคยคบหรือเคยไปแซบกันเลย อ่ะ กดก่อนอ่ะ โอเค อืม
สมัยแม่เป็นนักศึกษาฝึกงาน
อืม จริงเหรอ ตอนนี้เขายังอยู่ไหมหรือว่าเลิกออกวงการไปแล้ว เอาแค่ยัง
เมื่อก่อนดังมากเมื่อก่อนดังมากสมัยเธอยังเป็นเด็กมัธยมอะดังคนนี้เขาดังที่สุดเลย
อ๋อแต่ก่อนนะ เหรอ
อืมแล้วมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันท้ากันไง
เออ
เขาบอกว่าเขาชอบสไตล์อย่างนี้
อ่า
เราเป็นนักศึกษาฝึกงานไง
อ่า
แล้วเขาก็เห็นเขาก็มาขอเบอร์
เออ เออ
เออพาไปกินข้งกินข้าว
เออ
ฉันก็ลากขึ้นไปกินที่ บ้านแล้วบ้านหลังนั้นเป็นบ้านนักข่าวเช่ากันอยู่
บ้านแม่เหรอ อ๋อเป็นเหมือนเป็นแฟลตรวม
ไม่ใช่แฟลตบ้านกูบอกว่าบ้านมึงจะไปเป็นแฟลตได้ยังไงล่ะ
อะไร อ่ะก็มันรวมกันอยู่ไง
บ้านมันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น
อ่า
ชั้นแรกก็เป็นนักข่าวคนหนึ่ง
อ่า
สารคดีเชิงข่าว
เออ
ชั้นสองก็เป็นของแม่
เออ
กับนักข่าวสารคดีเชิงข่าวอีกคนหนึ่งมันมีสองห้อง
เออ อ่าฮะ
แล้วชั้นบนสุดเนี่ยก็เป็นนักข่าวสายหนังสือเกี่ยวกับ ต้นไม
อ่า
้ เออ เขาลงมาตอนเช้าทุกคนก็นั่งอยู่ข้างล่างกันหมดเลย
เออ อ่ะ
โอ๊ย
แล้วก็ไปฝึกงานไง
แม่ไปฝึกงาน
เออไปฝึกงาน
แม่ทำตัวต่ำมากตอนนั้นแม่
ทำไมอ่ะ
ไม่จะร้องไห้ ของพี่เขาเล็กเอ้ยไม่ใช่
น่ากลัวมากนะ ไปแฉเขาได้ยังไง
โอ๊ย
อ้าวไปดูกันต่อเลยดีกว่านะ
ไม่รู้ไหมผีหาซาตานตัวไหนดนใจให้กูไปมีอะไรกับมันอีห่า
ทำไม ทำไมอ่ะก็แม่อยากได้ไม่ใช่หรอ
เขาดังจริงคนนั้น
จริงเหรอ
จริง
เออ กลับมาเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะครับคุณผู้ชม
มึงห้ามเอาไปพูดนะเหยียบไว้เลยนะเดี๋ยวแม่เปิดรูปให้ดูมึงอ่านข่าวต่อไป
โอเคได้เราไปดูคุณเฟี้ยวฟ้าวดีกว่าครับคุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่าโห
เพื่อนสาว
บอกว่าอโหสิกรรมครับโจรยกเขาบ้านทราบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับหลังจากที่นักแสดงสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้เนี่ยนะครับได้มีการโพสต์เป็นคลิปสภาพบ้านที่กำลังก่อสร้างพบว่าอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดรวมทั้งสายไฟในบ้านเนี่ยถูกตัดโจรยกเขาไปทั้งหมดเลยความเสียหายรวมแล้วก็โห
อันนี้ยกเขาหรือเขาเกลียดมึงอีเฟี้ยวฟ้าว
นับล้านบาทเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวรู้ว่าเป็นใครแล้วนะคุณแม่เตรียมเข้าแจ้งความใช่พร้อมฝากเตือนว่าอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นอีกเพราะว่าผิดกฎหมายแล้วก็เป็นบาปกรรม
รู้แล้วเหรอ เออ เขางัดเขายกเขาหรือเขาเกลียด
ล่าสุด
<laughs> เอาให้ดี ถ้าทำขนาดเนี้ยกูว่าเขาเกลียดนะเนี่ย
เอาไปหมดเลยอะนะฮะล่าสุดเองคุณเฟี้ยวฟ้าวได้มีการโพสต์ภาพนะครับอัปเดตเหตุการณ์บ้านถูกยกเขาทราบภายหลังว่าโจรที่ยกเขาไปเนี่ยเสียชีวิตแล้วแม่
อ้าว
ซึ่งตนก็ได้ยก
แล้วจะไปเอาอะไรกับใครคดีก็ยกสิ
เขาบอกว่ายกโทษแล้วก็อโหสิกรรมให้กับการกระทำดังกล่าวด้วยขอให้พบหน้านั้นเขาเป็นคนดีไม่คิดร้ายเบียดเบียนคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
เราขอยกโทษและก็อโหสิกรรมนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยฮะก็มีการทิ้งท้ายว่าฉันขอให้เอาสิ่งนั้นไปศาลแล้วก็สร้างความดีสร้างกุศลในภพหน้าเพื่อเธอจะได้พบสุขมีแสงสว่างในชีวิตเดินทางในที่ถูกที่ควรนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าทำไมเสียชีวิตนะแม่
จะรู้ไหมล่ะ <laughs> ไม่รู้
อาจจะเป็นแบบว่าไม่รู้สิ
เออ
อะไรวะขโมย
อืม
ไปแป๊บเดียวคือเสียชีวิตเลยเหรอ
ค่ะ
เออนะฮะบางคนก็บอกว่ามีแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับคนเขาพูดกันนะฮะ
นะฮะ ฮะ ฮะ ค่ะ
โอเคนะครับก็
เออฉันลืมชื่อผู้ประกาศข่าวคนนั้นแล้วชื่ออะไรวะ เมื่อก่อนมันดังมากเลย
เดี๋ยวก็คิดพักเบรกก่อนช่วงนี้แม่
เอาเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะที่ฉันนอนน้อยด้วยวันนี้เพราะที่ฉันไม่ได้ทานดีไนท์นะฮะ
ครับ ครับ
ดีไนท์ของเรานะฮะมีสารตัวหนึ่งก็คือ L-arginine นะคุณผู้ชมนะฮะ L-theanine ขออภัย L-theanine นะฮะออกฤทธิ์คล้ายกัญชง
ครับ
ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสารอีกหนึ่งตัวก็คือสารสกัดจากกาบ้านะฮะเวลาเราหลับเนี่ยไอสารตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราผลิต
อืม
growth hormone ออกมาเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะฮะและก็คืนความจำให้กับเราและที่สำคัญลดความวิตกลดความกังวลอีกหนึ่งตัวก็คือคาโมไมล์ทำให้หลับลึกหลับสบายนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอยากจะนอนแบบเต็มอิ่มอยากจะนอนแบบเต็มตื่นตื่นขึ้นมาแล้วสมองปลอดโปร่งอันนี้ปลอดโปร่งจริงๆนะทีแรกไม่เชื่อไอโอมตอนหลังกินมาก็รู้สึกว่ามันตามที่เขาพูดเลย
อืม ครับ ครับ ครับ
นะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้กับดีไนท์ครับ1กล่องมี10แคปซูลด้วยกันนะครับซื้อ1แถม1ราคาพิเศษเพียงนะครับแค่380 บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจนะครับแคปหน้าจอโปรโมชั่นนี้เลยจัดส่งฟรีที่รายการเรารายการเดียวนะครับโทรเบอร์นี้ครับขึ้นด้านล่างแล้ว 0917694693 นะครับหรือว่า Line แอดครับพิมพ์ @ ตามด้วยดีไนท์เพราะดีไนท์นั้นดีสมองดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองนะครับ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ